ชิตังเมป้องรวย
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี หรือผู้ที่มีปัญหาทางการเงิน
กราบสวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้พบกับ AY เหมือนเดิมเลยนะคะ วันนี้เรามาเล่นเกม of Fortune กันนะคะ ก็ทุนของเราคือ 23 นะคะ อ้าว ก็ใครที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ ต้องขออภัยในความ เดี๋ยว รอมันหายบั๊กแป๊บหนึ่งนะคะแต่มันจะกลับเป็นปกติ โอ้โห โอเค ขึ้นมา 200 โอเค ถือว่าได้เลย โอเคนะคะ ตอนนี้กลับมา smooth เหมือนเดิมแล้วนะ วันนี้ฟอร์จูน ของอีน้องวัว อ๋อ ไม่มีแรงขอให้มันเข้าตัวโบนัสบ่อยๆแล้วกันนะ เราจะได้มีเงินแบบถอนเยอะๆนะคะ คนที่รับชมนะคะ สามารถไปเล่นได้ที่ UFA PB เลยนะคะ ก็ขึ้น LINE แอดไว้ให้ หรือจะไปที่ลิงก์ข้างล่างก็ได้นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นฝาก 300 รับ 400 นะคะ มีคืนยอดเสีย 5% มีฝากประจำด้วยนะ แล้วทุกคนก็สามารถไปลิงก์รับทรัพย์ได้ด้วย ไปลุ้นกันว่าจะได้อะไร เราก็จะปั่นไปเรื่อยๆก่อนนะ ตอนนี้ยังคงอยู่ที่เบท5บาทนะคะ เดี๋ยวให้มันได้เยอะกว่านี้ก่อนเนาะ เราค่อยปรับ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆนะน้องๆหนูๆ โอ้แบบ จะเข้าตัวโบนัสหลายรอบแล้วนะ โอเค สวย 250 ต่อทุน ต่อทุน จะเข้าโบนัสหลายรอบแล้วนะ ก็ไม่เข้าสักทีหมุนให้มันไปเรื่อยๆเลยนะคะ เข้าไหม นี่ เข้าแล้ว เคเลย ขอให้ได้ทอง มันต้องเข้าแมทกัน3อันนะ ต้องเหมือนกันหมดเลยนะ เราถึงจะได้คูณ10 คูณ10ไหม โอ้ ไม่ได้ ได้50บาท เห็นแล้วศูนย์ มาหน่อย อย่าใจร้ายกับพี่เลย โอ้โห bet ตอนนี้คือ bet 10 บาทนะ ตอนนี้ยังไม่ขยับไปไหนมาไหนเลย ยังอยู่300เลย มาหน่อย มาหน่อย เร็ว แต่ว่าถ้าเกิดเข้าไอ้ก้อนทอง3ก้อนนี่ก็คือก็ได้เยอะอยู่นะ save ชีวิตได้เยอะเลย คูณ10 3,000เนี่ย เข้าโบนัสมันต้องแบบนี้ โบนัสต่อกัน2รอบ โอ้โห บทจะเข้าก็คือเข้ารัวเลย เออว่ะ ดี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  ทุนของเราคือ23นะคะ กำไรของเรานี่คือประมาณ 80% ได้เลยนะคะ นี่คือกำไรของเรานะคะ เยอะเหมือนกันนะ เข้าอะไร ไม่เอาส้มได้ไหม โอเค ข้าวส้มเอาก็ได้ อย่างน้อยก็ได้คูณ10นะ เสียดาย อยากให้มันเข้าก้อนทอง อ่างเปา อ่างเปา3รอบแล้วนะ อ่างเปา3รอบแล้ว เกินไป คูณ23เกินไปนะ ย้ำอีกครั้งนะคะ ใครที่รับชมไปเล่นได้เลยนะคะ ที่ @ufapb นะจ๊ะ ไปได้เลย ลิงก์ข้างล่างขึ้นไว้ให้ กดง่ายๆ มาโบนัสเข้า ลอยเก่ง ลอยเก่งเหลือเกิน มา ขอสวยๆ ประทัดหรอ ไม่อยากได้ประทัดเลย มา เข้าไหม โอ้โห เกือบได้คูณ10ขาดไปอันเดียว แต่ว่าไม่เป็นไร ตอนนี้คือแตกหมื่นแล้วสบายใจ ถอนเลยยังได้นะคะ นี่แตกหมื่นก็คือถอนได้เลยนะ ทุน23เอง เก่งไหมเก่งเนาะ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ ก็ไปเล่นกันได้เลยนะคะ ที่ @UFAPB นะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวไปต่ออีกสักหน่อย แล้วก็พอแล้ว ถอนแล้วนะคะ
财旺盛。
เราก็ โอ้โห ถอนเลยดีไหม พอแล้วแหละ โอเค อีกครั้งหนึ่งแล้วกัน แล้วเจอกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบาย